ตัวนี้แปลว่าอะไรลูก แปลว่าอะไรคะ won มันเป็นอดีตของ win มันแปลว่าอะไรลูก W I N win แปลว่าอะไรลูก แปลว่าชนะ อดีตคือ won speech speech contest นะ speech contest เนี่ยเมื่อวานนี้นะแพมโอ้เดี๋ยวครูพลาดไปแล้ว อันนี้แปลว่าจะ will นะจะเวลาเราจะไปแข่ง contest เนี่ยตรงนี้แปลว่าการแข่งขันลูกเนี่ยงานศิลปะหัตถกรรมหรืองานของในกลุ่มในเขตในแล้วแต่ที่เรามี contest ตรงเนี้ยเราก็ต้องอวยพรให้เป็นยังไงลูก โชคดี ตรงไหนแปลว่าโชคดี ตัวอื่นรู้ไหมลูก ตัวอื่นรู้ไหมคะ รู้เนาะ good job งานดี good night นี่รู้แล้ว goodbye นี่โอเคต่อไป12ลูกอันนี้เขียนจดหมาย เขียนจดหมายขึ้นด้วยอะไรลูก Dear dear แปลว่าที่รักขึ้นด้วย dear อันนั้นปล่อยมันไม่ต้องไปสนใจ dear เดี๋ยวครูให้คำอีกหน่อยนึง ear ใช่ไหมลูก ear หูใช่ไหมคะ พอหนูใส่ตัว D ลงไป มันจะกลายเป็น dear ที่รัก พอหนูใส่ตัว H ลงไป มันจะกลายเป็น hear แปลว่าอะไรลูก ไม่ใช่ hear ได้อะไร ได้ยิน hear พอหนูใส่ตัว n ลงไปปุ๊บ มันจะกลายเป็นอะไรลูก near มันแปลว่าอะไรคะ แปลว่าใกล้นะคะ เพราะเสียง e a มันเป็นเสียงสระ เอีย สมมุติว่าเราจะเขียนภาษาไทยคำว่าเมียอย่างเงี้ยเมียแกแหละนะนะ เราจะเขียนยังไง มันมีสองตัวลูก I A ก็แปลว่าเสียงเอียได้นะคะต่อไปลูก ข้อ 12 in a classroom in a classroom it's windy windy นี่คืออะไรลูก windy ลมคูดอยู่ปั๊บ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 ทำอะไรดีนะ the window please ปิด ตรงไหนปิดลูก ข้อ3 close นะคะ นี่เห็นไหม หนูนี่ yes of course เวลาเราตอบตกลงอ้าวข้อต่อไปลูก13 14 15ดูสิ In a store.
หมดเวลาครับ นักเรียน เอากระดาษคำตอบ